วันนี้เราจะมาสอนทำกับดัก creeper
เฮ้ยคนอื่นเขาเก่งกว่าหรือเปล่า
โอ้ ใช้ทำเป็นกับดัก creeper คุณทำให้เป็นดู
สอนเขา
ถ้าเคนเฮ้ย ถ้าเกิดเอาลง YouTube ไปเคน แล้วเคนดูฝากแนบลิงก์ Creeper Not Limited ลง Facebook ให้ด้วย
เอง ต้องพูดเพราะๆนะ ไม่ใช่พูดไม่ดีไม่ว่า พูดทะลึ่งทะลึ่ง
อ่าน ในบทครีเอทีฟไปเลย
ไม่ถูห้อง
เกิดมาเกิดกลางป่าเลย ต้องหาที่เหมาะๆโอ้กระตุกกระตุก
โอ้เออ ไม่
โอ้กับทำด้านล่างดีกว่ากับดัก
วันนี้มันไปฝังเข็มมา
เจ๋งมีต้นไม้ในนี้ด้วย เหมาะแก่การทำกับดัก creeper
ไปฝังเข็มตอนเย็นๆแต่ว่าแขนมันยกไม่ได้
ต้องใช้ Night Vision ก่อน
แขนฝังได้ยกได้แค่ถึงเอว ทีนี้
ฝึก
เดี๋ยว
ขาวสว่างสดใส
พ่อไปด้วย พ่อก็ปวดเข่า
creeper
พ่อก็ปวดเข่าไงนอนทั้งร้อนคืน ไอ้น้ำมันก็เลยเอาหมอฝังเข็มมา
เรียบร้อย
เพราะว่าบอกให้เอาพ่อขึ้นมา
ก่อนอื่นอุปกรณ์ที่เราได้ใช้ก็คือ
แล้วพ่อขึ้นมา มาฝังให้
ประตูเหล็ก
อืม
4 บาน
เสร็จแล้ว
แป้นเหยียบ 1 อัน
ไอ้น้ำ เพราะว่า
ไข่ creeper 1 ฟอง
เขาจะอยู่ คือเขาบอกว่า
เราต้องวางแป้นเหยียบไว้ตรงกลาง
อ้าปากแล้วก็แลบลิ้น
อืม
เสร็จเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะฝังที่ลิ้น
แล้วก็วางประตูตามแนว
เพราะว่าไอ้น้ำบอกว่า
เอ้ไม่ใช่สิ
พ่อบ่นเก่ง บอกแม่มันแกล้งพูดบอกว่า
แล้ววางไปเรื่อยๆ
แม่พูดไม่ชัดบอกเดี๋ยวจะฝังเข็มที่ลิ้นให้ มันแกล้งแย่
แล้วเราก็
บอกเออ
creeper วาง
คราวหน้าไป พ่อเอาเลือดให้ฝังนี่แม่อันตรายแม่
ฟึบ
พ่อบอกโอ้โหฝังพ่อข้างนอกสบายไม่ร้องไม่อะไรทั้งคืน
นี่คือ กับดัก creeper ที่สมบูรณ์ที่สุด
บอกไม่เสียตังค์ด้วยเหรอวะ
งั้นจบคลิปกันเลยดีกว่า
แต่พ่อบอก พ่อไอ้น้ำบอกอ้าวใครเขาจะฝังให้ฟรี